ตอนนี้เข้าสู่ช่วงฟื้นฟูสภาพต้นหลังเก็บเกี่ยวหรือเร่งการเจริญเติบโตของทุเรียนเล็กแล้วนะครับ ในช่วงฝนตกแบบนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว พี่น้องเกษตรกรท่านใดกำลังใส่ปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นอาหารหลักรองเสริมหรือฮอร์โมนอยู่นะครับ รีบใส่เพื่อเร่งทำให้ต้นโตอย่างเร่งด่วน แต่เท่านั้นยังไม่พอต้องนี่เลยครับ ใหม่ล่าสุดอามีน่ากรีนสาหร่ายเขียวสกัดเข้มข้น ตัวนี้เป็นสาหร่ายเข้มข้นที่มีกรดอาร์จินีนสูงทำให้เร่งการแตกรากจากด้านข้าง แตกยอด แตกใบ แตกตาข้าง และยังเป็นสาหร่ายเขียวสกัดเข้มข้นที่ผ่านการสกัดจากวิธีสกัดเย็น ไม่ใช่วิธีการสกัดด้วยกรดหรือด่างทำให้อุดมไปด้วยอาหารพืชวิตามินต่างๆ อย่างครบถ้วน เมื่อใช้แล้วในทุเรียนจะทำให้เร่งการเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลแน่นอน หรือจะเป็นทุเรียนในช่วงฟื้นฟูสภาพต้นหลังเก็บเกี่ยว ก็จะฟื้นต้นได้อย่างเร่งด่วน อาจจะยังไม่เชื่อนะครับ เรามาดูรีวิวกัน ท่านนี้จากจังหวัดระยอง ส่งมาให้ดูครับ ก่อนใช้ทุเรียนเล็ก สอง ปี ต้นที่ใช้กับไม่ได้ใช้อามีน่ากรีนครับ ดูความแตกต่างของต้นครับ ต้นโตดีมาก ทรงพุ่มสวยยอดแตกดีมากครับ มาครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับโปรโมชั่นรับหน้าฝนนี้ ขนาด หนึ่ง ลิตรนะครับ จากปกติ หกร้อยห้าสิบ บาท วันนี้เอาไปเลยครับ เหลือเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น ส่งฟรีทุกออเดอร์ และยังไม่พอจัดหนักจัดเต็มครับ ตรงหน้าผมนี้ แกลลอน สี่ ลิตร จากปกติ เก้าร้อยแปดสิบ บาท วันนี้เอาไปเลยครับ เหลือเพียง ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้น ยังไม่พอยกลัง สี่ แกลลอน สิบหก ลิตรนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท ท่านใดสนใจนะครับ รีบทักแชทที่เพจนี้หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ ที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ